นี่นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายของเฮียโกนะคะเฮียโก โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้มาสองคู่ตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ แล้วก็มีเลขความฝันของเฮียโกนะคะ ฝันว่าไปซื้อเลขมีคนห้องมาบอกว่ามันบ่ออกตัวนั่นมันจะออกตัวนี้นะคะ บอกสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ มาตามเฮียโกสวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดี
มาตามเฮียโกโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ อันนี้คลิปแรกนะคะ บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะนนทิยาปล่อยไปหลายมือแล้ว คลิปแรกอาจารย์เพิ่นให้แบบนี้นะคะ ให้งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด วิ่ง เลขวิ่งเลขติดมีห้ามีเจ็ดมีเก้าบนนะคะ เพิ่นเน้นเลขหาจับคู่ ศูนย์หาหนึ่งหาสองหา สามหาสี่หาเจ็ดหานะคะ บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ คลิปแรก คลิปนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายได้ยินอาจารย์เพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้น้อยๆ ก็เลยมาแม่นบ่ค่ะเฮียเพิ่นว่าเพิ่นสิให้น้อยๆแม่นบ่
<laughs> แม่น
เพิ่นโทรมาไป
โทรมาแล้ว
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นฝันดีบ่
บ่ได้ถามเรื่องความฝันเจ้าเพิ่นว่า ให้ซื้อ สามห้ากับสามเก้า เน้นบนล่าง เน้นเน้นตัวบน
เน้นบนกันล่าง
เน้นบนกับล่าง
บ่ให้กลับแม่นบ่
บ่ให้กลับ
อืมเพิ่นคือเว้าดีแท้เนาะ เน้นบนกันล่างเลขแค่สองคู่บ่ได้กลับ
<laughs>
ลงทุนหน่อยสำหรับคนทุนหน่อยเนาะ เพิ่นให้มาแต่มื้อใดนี่
เพิ่นโทรมามื้อนี้ล่ะโทรมามื้อเช้านี่
อืมบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งแม่นบ่
บ่ทันเตรียมมา
เราเฮียฝันบ่
โอ้ยฝันก็ย้านบ่คิวฝันฝันยามเว็นแม่นอนยามเว็นฝัน
เว้าโลด
<laughs>
<laughs> ผู้ใดสิรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็เป็นแค่แนวทางนอนกลางวันฝัน
อืม
ฝันว่าจังใดเป็นคำสุภาพบ่
แต่คืนวัน อาทิตย์ก่อนนี่ล่ะ
ฝันตั้งแต่ต้องงวด
เออ
ฝันว่า
บ่บ่วันอาทิตย์ก่อนอาทิตย์อันฝากกันไปว่าหั่นแหม อันนี้มันถ้าจะหอยวันเสาร์หัวต่อวันเสาร์ถ้าหน่อยวันอาทิตย์เนาะ ก็ได้ประมาณ
ฝัน
หกมื้อเจ็ดมื้อ
ฝันหลังวันพระนี่บ่
แม่น
อืมฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันว่านอน นอนยามเว็นนี่ฝัน
จ้านอนกลางวันฝัน
ฝันว่าอั่นเจ้าของนี่ซื้อเลขศูนย์ห้า
จ้า
จักมันคนที่มันผีละเว้าเลยว่ามันบ่แม่นศูนย์ห้า
จ้า
มันเป็นห้าสองตัวว่าซั่น
อืม
มันสิออกห้าสองว่าซั่นน่ะ
อืมบ่เห็นโตได้ยินแต่เสียง
เออนี่มันแต่เสียง แต่ก็ โอ้ มันก็ออกไปท่านโดนเนาะห้าสองก็เลย
อะไรเลขห้าหกมันคือออกได้ มันออกหกหามันบ่ งวดงวดที่
<laughs> เออแม่นแม่นอยู่
ถัดมามันคือออกห้าหก
นั่นล่ะก็สิบ่ถูกก็เลย
นี่แล้วเหตุผลคนว่าเลขตัวเก่านี่ล่ะคนบ่ซื้อ
เลยบ่ซื้องวดก่อนงวดหลังหั้นก็เลย
อื ม ชีวิตนี้เคยฝันกลางวันจักเที่ยบ่
เคยฝันอยู่นะ
แม่นบ่
ออกอยู่ที่
บ่
เออยามเว็นคือกัน
อืมแต่ว่า
บ่ มันก็บ่ค่อยฝันยามเว็นเนาะ
แต่ว่าเที่ยวนี้ก็เที่ยวนี้ก็ฝันกลางวันที่ว่านอนอยู่บ้าน
เออนอนอยู่ในเรือนในห้อง
อืมฝันว่าไปซื้อเลขตัวใดก่อน
ศูนย์ห้า
ไปซื้อศูนย์ห้า
อ่าไปซื้อศูนย์ห้า
อืม
เขาเลยว่ามันบ่ออกศูนย์ห้าออกห้าสองตัวเขาว่า
อืม
มันสิออกห้าสองว่าซั่น
เพิ่นบอกว่ามันมันจะออกหาสองเพิ่นบอกว่าว่าเลขจะออกหาสองออกบนหรือออกล่าง
บ่บ่ได้บอก
บ่บอกเลยแปลกเด้เนาะเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เฒ่าส่ำใดล่ะ
ก็สิวัยประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
อืมเพิ่นบอกว่ามันจะออกหาสอง
แม่น
ก็บ่ถามเพิ่นว่าออกบนหรือออกล่าง
บ่บ่ได้ถาม
อื มผู้ชายบอก
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะบ่ฝันยาวเดะ
ฝันน้อยๆ
อือ
เลขจะออกหาสองบอกส่ำนี้เนาะน่าสิว่าล่างหรือบนก็บ่ว่าเนาะ
<chuckles> เออยังบ่ได้ถามยังบ่ได้ถามเขาเจ้า
ถ้าหนูจำบ่ผิดหาสองมันออก มันออกแปดห้าสองมันออกมันเลขห้าสองนี่ ปีนี้มันออกสองเที่ยแล้วเด้
ออกสองเที่ยติ
อืมแปดห้าสองมันมันออกสองเที่ยแล้วปีนี้แต่มันก็ออกได้คือเก่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขตัวเก่าห้ามออกเพิ่นบ่เคยว่าเนาะ <laughs> ออกคือเก่า
ก็แม่นอยู่ แต่ว่า
อืม
เจ้าของบ่คิดว่าสิซื้อแล้วเพราะเว้าแล้วก็บ่มักกันนะ
เพิ่นบอกเพิ่นบอก เพิ่นบอกเป็นโตจั่งซี้ในใจก็สิบ่ซื้อแม่นบ่
บ่
อืมบ่ซื้อแบ่งปันเพื่อ เอฟ ซี ซื้อเนาะนะคะเฮียโกเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์เพิ่นให้สามเก้ากับสามห้านะคะ เน้นบนกันล่างตรงๆไม่ต้องกลับสำหรับเลขความฝันเฮียเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันไปซื้อเลขศูนย์ห้ามีผู้ชายบอกว่าบ่ต้องไปซื้อศูนย์ห้านะคะ เลขมันจะออกห้าสองนะคะ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะเฮียก็เป็นคนเว้าน้อยๆเนาะแทนที่สิถามเพิ่นแน่ว่ามันจะออกห้าสองมันออกบนหรือออกล่าง
<chuckles> ออกบนรึล่างว่าติ
อืม จะได้
ใน
ทุ่มเนาะ
ในความฝันมันบ่ว่านี่แหล้วบ่พอถามเนาะ
บ่ว่ามันบ่บ่ถามเลย
อะฮะ
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
บ่บ่เห็นโต
อืม แปลกอยู่เด้เนาะเฮาก็ซื้ออยู่เพราะเฮาเพิ่นคือหูว่าเฮาซื้อเลขศูนย์ห้าเนาะว่าบ่ต้องซื้อศูนย์ห้ามันบ่ออกมันจะออกห้าสองก็บ่แน่เพิ่นบ่เห็นโตก็มีแต่ทางเขานั่นเนาะ
เจ้าของก็บ่มักทำแหม
บ่มัก
บ่
แต่เก่าบ่มักมันออกบ่
ก็ออกอยู่ก็มีติล่ะ
อื
มักอยู่บ่ซื้อก็ออกมี
ม อันเลขอยู่ในนี่มันมีห้าสองศูนย์ห้าสามเก้าสามห้ามักตัวใดมักจักตัวบ่อยู่ในนี่
มักศูนย์ห้า
โอ
ตัวเดียว้
ในใจจะซื้อศูนย์ห้าความเป็นจริงก็จะซื้อศูนย์ห้า
แม่น
มันเพิ่นมาบอกว่าเลขศูนย์ห้าบ่ออกจะออกห้าสองก็บ่ซื้อคือเก่า
บ่ซื้อคือเก่า
อืม เพื่อมันออกกันเด้
ออกก็บ่ถูกแล้ว
ให้ เอฟ ซี ซื้อเนาะ
ให้ เอฟ ซีซื้อตั่ว
ฟังเลยพี่น้องเฮียเพิ่นบ่มักสองห้าสองเพิ่นว่าเลข
มันบ่มักไง
เพิ่นว่าห้าสองมันออกแล้ว ถ้าจำบ่ผิดปีนี้มันออกสองเที่ยแล้วห้าสอง
มันมัน มันออกแล้วแหมมันออก บางสองสามงวดนี่นี่บ่โดนนี่
บ่บ่ทันโดน ถ้าหนูจำบ่ผิดมันออก มันออก มันออก แปดห้าสองออกบ่ทันโดนดอกมันก็มีเที่ยวหนึ่งอีกออกห้าสองออกบ่ทันโดน ออกแล้วมันก็ออกได้อีก แล้วศูนย์ห้ามันมันเคยออกแล้วได้ห้าศูนย์
ออกแล้วคือกัน
ห้าศูนย์ล่าง
ท่านโดนคือกัน
บ่ทันได้โดนที่ว่าอัน พญาวอนเขาโรงพยาบาล
เออ
ที่แล้วว่าแล้วฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้ห้าแสนนั่นน่ะ
อาๆ
เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเขาแล้วหนูก็เลยว่ามันแม่นบ่พ่อใหญ่บ่แม่นเลขห้าศูนย์สิออก มันบ่แม่นเลขเขาแล้ว หนูก็เลยซื้อห้าศูนย์กันไว้นั่นออกห้าศูนย์ล่างมา
แม่น
มันคือว่าล่ะเพิ่นบ่มักเนาะบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่เอานำดอกเพิ่นบ่มัก
อันนี้ก็บ่มักคือกันนี่เลย
มันออก มันบ่ทันออกศูนย์ห้ามันออกแต่ห้าศูนย์ ออกห้าศูนย์ศูนย์ห้ายังบ่ทันออก แต่ว่าเลขห้าสองนี่ มันออกสองงวดแล้ว แต่ว่าสองห้าบ่ทันออก แต่ว่าเลขอาจารย์นี่เพิ่นบอกตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยแม่นบ่
เออบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
อืมให้สองคู่
สองคู่
สามเก้ากับสามห้าเลขอาจารย์นะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเน้นบนกันล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับสำหรับเลขความฝันเฮียโกนอนกลางวันแสดๆฝัน ฝันว่าจะไปซื้อเลขศูนย์ห้านะคะ มีเสียงผู้ชายมาบอกว่าบ่ต้องซื้อศูนย์ห้าเลขมันจะออกห้าสองนะคะ เพิ่นก็บ่บอกว่าออกบนหรือออกล่างนะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณเฮียโกหลายๆที่แบ่งปันนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเฮียนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เอฟซีโชคดีทุกคนเด้อ ตัวใดที่ออกมักโลด ซื้อก็ซื้อก่อนนะ
มัน มันกับพี่ มันกับพี่สามสี่คู่ยัง หลายบ่หลายตัวเนาะ แต่ว่าอาจารย์โค้งสุดท้ายบ่มีเลขสามตัวมีแต่เลขสองตัวล้วนๆเลขเพิ่นมันดีอยู่เด้มันบ่ได้กลับเนาะ
บ่มี แม่น
เพิ่นให้เน้นบนเน้นบน
มาหลายตัวอยู่ก็บ่ได้กลับนะบ่
แม่นตรงๆบ่ต้องกลับ
บ่ให้บนให้ล่างจั่งซี้นะต้องให้ ให้เป็นตัวไผตัวมัน
แต่ว่าเลขสามตัวบ่มีอ้าวพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ